นั่นมันอีฝ่าตัวนั่น อีบ้านี่มาป่วนเปลี่ยนหน้าบ้านอีใบอีกแล้ว เว้ซอยกันเร็ว ออกไปอีบ้า
เกิดอีหยังขึ้นน่ะอยู่เดี๋ยวนี้เลยเด้อ
โอ๊ย อีใบ อีฝ่ามันจะเข้าบ้านมึงอีกแล้วอ่ะ
หืมมึงอีกแล้วติอีพีบ้ากล้าดีจังใดสิมาเข้าบ้านกูนะฮะ
นี่
ใบ ใบโยนก้อนหินใส่หัวอีฟ้ามันได้หยัง
บักเว่บักลูกบ่ฮักดี กูอุตส่าห์หาคนดีๆให้มึง แต่มึงมาเอาไอ้ผีบ้านี่
บ่เคยหูมาก่อนเลย ว่าเว่น่ะเคยคบกับอีพีบ้านี่มาก่อน ถ้าหูแบบนี้นะกูคงบ่ลดโตลงไปคบน้ำดอก
โหอีใบสมพ่อหนามึงใส่แล้วเนาะมึงอะใส่ครีมปีศาจจัมโบสกินนี่เอง
ก็แน่นอนอยู่แล้ว กูน่ะเป็นหึงลูกผู้ใหญ่บ้านเด้ สิมาใส่ครีมกะโหลกกะลาบ่ได้
จ้า แม่ลูกคุณหนู ภาษาครีมกระปุกละสี่ร้อยเก้าสิบบาทไผก็ซื้อได้ดอก กูก็ซื้อได้คือกันนั่นล่ะ
อืมกูซื้อราคาเต็มจ้าบ่ได้ถาโปคือมึง พวกที่มันถาซื้อตอนเขาลดราคาน่ะเขาเอิ้นว่าบ่รวยจริงจ้ะ
ใบพร้อมไป เขาพร้อมเลยเด้
เจ้าของเขาเพิ่งอาบน้ำเสร็จน่ะ ยังบ่ทันได้แต่งหน้าเลย เจ้าของถาเขาจะเข้าเด้อ
ได้ครับสำหรับใบอ่ะ เขาถ่าได้ตลอดแหละ
แหม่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 อิจฉาคนมีความรักเด้เนาะจะเป็นหวานกันว่าอายหมู่เลย
หืมบีม ถ้ามึงอิจฉาน่ะมึงก็ฟ้าวหาผัวติล่ะ โอ้แต่ลืมไปว่ามึงก็บ่ได้ผู้งามปานนั้น อาจจะหายากได้จักหน่อย
อีใบ นี่มึงบูลลี่กูอีกแล้วเด้อ
เอาละเอาละเอาละอย่าฝากหยอกกันเลยใบเขาว่าเจ้าของฝากไปแต่งหน้าแต่งตัวก่อนดีกว่าเขาว่าเดี๋ยวแม่นสิบ่ทันรอบหนังที่เราจองไว้เด้
อ๋อ ก็ได้คาซันเจ้าของถาเขาจะเข้าเด้อ
อืม
สิไปเบิ่งหนังกันบ่
อืม
ขอไปนำแหน่ได้บ่อะ
เออบ่ได้อะบีมพอดีว่าเราจองไว้แค่สองที่อะ
โอ๊ยเซ็งอะตั้งแต่อีใบมีผู้บ่าวมาบ่ค่อยมีเวลาให้หมู่เลยอะ มื้อนี้เราก็คงจะต้องเหงาอีกตามเคยแล้วล่ะ
บีมคันซั้นบีมก็หาผู้บ่าวติล่ะ
โอ๊ยเราลองหาเบิ่งแล้วมันบ่มี
อืมเฮาว่านะบีมลองมาใส่ครีมปีศาจจัมโบ้สกินคือใบเบิ่งบ่ล่ะเพื่อบีมสิได้งามขึ้นกว่านี้อะเชื่อเฮารับรองผู้ชายอะต้องมารุมจีบบีมแน่นอนเลย
นี่เวว่าเฮาผู้หายติ โอ้ยจะมันคือกันคักเนาะผู้บ่าวผู้สาวนี่ นั่นมันอีฝ่าตัวนั่น อีบ้านี่มาป่วนเปลี่ยนหน้าบ้านอีใบอีกแล้ว เดี๋ยวเข้ามาเด้อเข้าไปจัดการมันก่อน
บีม บีม เดี๋ยว บีม บีม
แม่ แม่เปิดประตูนะแม่
แม่เปิดประตู อีฟ้า อีบ้า มึงออกไปเลยเด้อ กูเคยบอกมึงแหละมันบอกว่าอย่ามาอยู่วุ่นวายอยู่นี่ ไปออกไป
แม่ แม่มาเปิดประตูให้หนูแน่
ว้ายใครแม่มึง กูถ้าได้เถ่าขนาดนั้น มึงกล้าดีจังไหนมาเอิ่นกูว่าแม่ฮะ
แม่ แม่เปิดประตูให้หนูแน่ แม่เบิงหนูแต่งตัวมาใหม่ งามบ่
อีจะว่างามหมองใดบุ สกปรกสกมกที่สุดเลย แค่ยืนไกลๆแค่เนี่ยยังเหม็นเน่าขึ้นตายนี่ แวะ
บีม มันก็แค่คนบ้า บีมอย่าไปหัวซ่ามันเลย มันบ่มีประโยชน์ดอก
เราจะเฮ็ดจังไดอ่ะก็มันมายืนอยู่หน้าบ้านแบบเนี้ยเนี่ยดีเด้ออีใบมันบ่หัวถ้ามันหัวนะ มันน่ะวีนแตกแน่นอน เพราะว่าอีใบมันบ่หวังอีฝ่า กูจะบอกอย่างให้เด้อ ดีเด้อที่มึงอ่ะมาพอกู ถ้ามึงพออีใบนะ กูรับรองเลยว่าหัวมึงแตกแน่นอน เออ เว่ เป็นหยัง อีฝ่ามันคือมองเว่แบบนั้นอะ นี่อย่าบอกเด้อว่าโตเคยหูจักกันมาก่อนน่ะ
บ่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  เฮาบ่เคยฮู้จักมันน่ะ เฮาสิไปฮู้จักคนบ้าได้จั่งใดล่ะ
แม่ แม่เปิดประตู แม่
หยุดอีฟ้าออกไปเด้อเว่ซอยกันเร็วออกไปอีฟ้า
เกิดอีหยังขึ้นน่ะอยู่เดี๋ยวนี้เลยเด้อ
โอ๊ย อีใบอีฟ้ามันจะเข้าบ้านมึงอีกแล้วอ่ะ
หืมมึงอีกแล้วติอีพีบ้ากล้าดีจังใดสิมาเข้าบ้านกูนะฮะ นี่
ใบ ใบโยนก้อนหินใส่หัวอีฟ้ามันเฮ็ดหยัง
สมน้ำหน้าไผบอกมันอยากบ้าดีหลาย
แมนอยู่ป่าใส่หัวไม่ให้แตกไปเลยคนบ้าแบบมันน่ะถ้าบ่เลือดตกยางออกนะมันบ่เศร้าบ้าดอก
แต่นี่มันแห้งเกินไปหรือเปล่า มันก็แค่คนบ้า ใบสิไปหัวซ่ามันเฮ็ดหยัง
เว่นี่เว่จะไปเข้าข้างมันเฮ็ดหยังเว่ก็เห็นเห็นอยู่ว่ามันน่ะพยายามจะเข้าบ้านใบแค่นี้นะมันยังหน่อยไปด้วยซ้ำ
อืม <laughs> นี่เจ้าของเกิดเป็นผู้ชายยุคใหม่เนี่ยเจ้าของอ่ะจะต้องดูแลผิวพรรณของเจ้าของให้ดีเข้าใจบ่เพราะการที่เราเนี่ยมีหน้าตาที่สดใส มันก็สิเปิดโอกาสให้คนเนี่ยอยากจะเข้าหาเราแล้วที่สำคัญนะนะเราแฮ่งจะมีโอกาสกว่าคนอื่นเดะแล้วเจ้าของอ่ะหน้าตาดีอยู่แล้วอ่ะจะมาปล่อยปละละเลยตัวตัวเองอ่ะบ่ได้เดะ
ครับ เขาเข้าใจแล้ว เออ ว่าแต่เจ้าของทาครีมอิหยังให้เขานี่ หึคือหอมคักแท้
ครีมตัวนี้บ่ ครีมตัวเนี่ยชื่อว่าครีมปีศาจจัมโบ้สกิน เป็นครีมที่ช่วยในเรื่องผิวหน้าเดะเจ้าของเฮ็ดให้ผิวหน้าเนี่ยขาวใสขึ้น แล้วก็ลดพวกรอยสิวฝ้ากระได้ดีบักคักเลย เห็นผลไวบักคัก แล้วเจ้าของรู้บ่ว่าครีมตัวเนี่ยเขามีนวัตกรรมที่เอิ้นว่าฝ้าอินฟราเรดที่จะเฮ็ดให้สารสกัดเนี่ยซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ไวถึงสามเท่าเลยเด้ เวลาที่เจ้าของใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เลยจะเห็นผลไวไง
หืมสำพอแล้วเนาะ ทาปึ๊บ รู้สึกเลยว่าซึมเข้าผิว บ่เหนียวเหนอะหนะอีกต่างหาก
อืม
แถมทาแล้วรู้สึกว่าหน้ากระชับตั้งแต่เทื่อแรกที่ใช้เลยอะ
เห็นบ่ล่ะ เขาบอกแล้ว ถ้ามันบ่ดีอีหลีเนี่ย เขาจะบ่ซื้อมาให้เจ้าของใช้เด็ดขาดเลย เพราะว่าคนที่เขาฮักเนี่ยจะต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดไง
ครับ เขาเข้าใจแล้ว เขาขอบคุณฟ้าหลายๆเด้อที่ดูแลเขาเป็นอย่างดีเลยอะ อืม
บักเว้ มึงไปคบอีนี่แต่ตอนใดมึงก็มาบอกแม่
สักพักแล้วอะครับแม่
มึงหูบ่ ว่ามันจนขนาดใดแม่บ่อนุญาตให้มึงไปคบกับคนจนๆแบบนี้เด้อ บ้านเฮาเป็นคนมีเงินต้องคบกับคนในระดับเดียวกันเท่านั้น
แม่ครับ แต่ผมกับฟ้าเฮาสองคนฮักกันเด้ครับแม่
ความฮักน่ะมันกินบ่ได้ดอก แม่สั่งให้เลิกมึงก็ต้องเลิก มึงก็คือกันอีฟ้า หูจักเตรียมตัวเจ้าของแน่เด้อ มึงสภาพเจ้าของแน่ ว่ามันเหมาะสมกับลูกกูบ่ พ่อแม่มึงก็เป็นแค่คนทำงานก่อสร้าง มึงจะว่ากูบ่ฮู้เด้อ ว่ามึงคิดสิมาก่อลูกกูกินแม่นบ่
บ่ได้จ้ะแม่ ฟ้าบ่เคยมีความคิดอิหยังแบบนั้นเลย
มึงบ่ต้องมาเอิ้นกูว่าแม่กูบ่แม่นแม่มึง ออกจากบ้านกูไปเลย แล้วก็บ่ต้องมาให้ลูกกูเห็นหน้าอีก ออกไปเดี๋ยวนี้ออกจากบ้านกูไปเลย ไป มักเว้ก็คือกัน แม่สั่งห้ามบ่ต้องไปคบกับมันอีก ถ้ามึงบ่เชื่อแม่ มึงสิเห็นดีกัน
บีมไล่มันออกไปจากบ้านกูเลยถ้ามันว่าไปนะเดี๋ยวกูจะเอาหน้ามาสาดมันเอง
ได้เลยไปอีฟ้าไปชิวไป
เอ่อเดี๋ยว เออ ใบ เวว่าเฮายกเลิกตั๋วหนังกันดีกว่า เวมีธุระ
เว่เว่เป็นหยังคือบอกแบบนี้นี่ใบอุตส่าห์แต่งโตแล้วเด้
เวบ่อยากไปแล้วอ่ะใบ เขาจะไปมือหนาเนาะ
เป็นหยังอะเว่ อย่าบอกเด้อว่าเป็นยอดอีพีบานี่นะเว่ก็เลยอารมณ์บ่จอย
ต้องแมนแท้เลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เวยยังอารมณ์ดีอยู่เลยอ่ะ หืมอีฝ่าอีต่อปัญหา
มันบ่เกี่ยวกับไผทั้งนั้นดอก เวแค่รู้สึกว่าเวบ่โอเคกับสิ่งที่ใบแสดงออกอะ แทนที่ใบสิเห็นอกเห็นใจว่าเขาเป็นบ้า แต่หนีอีหยัง ใบก็มาลุ่มทำลายเขาจนเขาได้เลิกตกอย่างออกเนี่ยนะ เวทนเบิงบ่ได้ดอกใบ มันใจดำอำมหิตเกินไปบ่
อ๋อที่แท้ก็อยากหาเรื่องเลิก กูพอจะเบิ่งออกตั้งแต่แรกอยู่ดอกว่ามึงบ่ได้อยากมาคบกับกูแต่เป็นเพราะว่าแม่มึงน่ะบังคับมึงก็เลยยอมมันบ่ล่ะ แม่มึงคงจะเห็นว่ากูรวยเนาะเพราะกูเป็นถึงลูกผู้ใหญ่บ้าน ก็เลยยัดเยียดลูกเจ้าของให้มาคบกับกูทั้งที่บ่ได้ฮักกัน
ใบ อย่ามาล่ามปามกับแม่เวแบบนี้เด้อ
เป็นหยังล่ะกันนี่มันคือความจริงเอาติล่ะกูก็อยากรู้คือกันว่าถ้าแม่มึงฮู้เรื่องนี้นะแม่มึงจะว่าจังใด
หยุดเลยนะใบ นี่มันเรื่องของเฮาสองคนแม่เวบ่เกี่ยวเลย
ก็พ่อแม่มึงเป็นโตต้นเหตุไงมึงอยากเลิกกับกูหลายแม่นบ่ หลังจากนี้นะมึงก็ไปเคลียร์กับแม่มึงเองละกัน ป้าบีม
ฟ้า เวขอโทษเด้อ ที่เวบ่สามารถปกป้องฟ้าได้เลยอะ ตลอดเวลาห้าปีที่เฮาเลิกกัน เวบ่เคยลืมฟ้าเลยเด้อ แต่ตั้งแต่ที่เฮาเลิกกันไป เวก็บ่รู้ว่าฟ้าต้องไปเจออิหยังมาแหน่ ฟ้าถึงได้เป็นคนเสียสติแบบนี้ หรืออาจสิเป็นเพราะเวเองก็ได้ที่เฮ็ดให้ฟ้าเป็นแบบเนี้ย แต่เวอยากจะบอกฟ้าเด้อ เวขอโทษเด้อฟ้า
บักเว่ บักลูกบ่ฮักดี กูอุตส่าห์หาคนดีๆให้มึง แต่มึงมาเอาไอ้ผีบ้านี่
แม่
บ่เคยหูมาก่อนเลยว่าเว่น่ะเคยคบกับอีพีบานี่มาก่อนถ้าหูแบบนี้นะกูคงบ่ลดโตลงไปคบน้ำดอกอุ้ยเสนียดจะไล่ติดโตกูเบิดไฟต่ำ
หีที่แท้ก็มักแบบนี้นี่เองน่าสมเพชที่สุดเลยอะเว้ย
บักเว่ มึงนี่เฮ็ดให้กูอับอายคนคักเนาะ มึงเป็นหยังบ่เสียฟังกูแน่ต่อเฮ้อ
แม่ ก็ย้อนว่าผมฟังแม่ไง ชีวิตผมกับฟ้าถึงต้องพังแบบเนี้ยแล้วที่ฟ้าเป็นแบบเนี้ยก็เพราะว่าแม่ไง แม่บังคับให้เฮาสองคนเลิกกันทั้งที่เฮาฮักกันน่ะ แล้วถ้าแม่ บังคับให้ผมไปคบกับอีใบนะ ผมบ่เอาดอกเด้อต่อให้ผู้หญิงเบิดโลกมีแค่มันผู้เดียวผมก็บ่เอา เพราะผมบ่มักผู้หญิงสันดานต่ำแบบมัน
หืมบักแม่
หุบปากเลย กูบ่เคยเห็นผู้ใดใจดำอำมหิตซ้ำมึงมาก่อนเลย มึงก็คงสิคิดว่ามึงสูงทรงคักเนาะ ภาษาเป็นลูกพยาบาล ต่อไปเนี่ย กูบ่ยอมให้สูอะมาทำลายหรือมากลั่นแกล้งคนที่กูฮักอีกต่อไปแล้ว ผู้ใดกล้าดีก็ลองเบิ่ง กูสิเตะปากให้มันเบิดนี่
บักเว้ กูนี่ล่ะสิกีดกันมึงทุกวิถีทาง กูสิบ่ยอมให้มึงเอาเมียผีบ้าแบบนี้
แม่ ถ้าแม่สิบ่รับฟังหรือยอมรับในโลกของความเป็นจริงอะ แม่ก็เตรียมโตเท่าตายผู้เดียวเลย เมื่อก่อน ผมอาจสิยังน้อยที่สิบ่กล้าต่อปากต่อคำกับแม่ แต่ตอนนี้ผมอายุยี่สิบแล้ว ผมตัดสินใจเองได้เบิดแล้ว แล้วผมก็บ่ยอมให้แม่มาบังคับผมอีกต่อไปดอก ฟ้า เวขอโทษเด้อ ต่อไปเนี่ย เวสิปกป้องฟ้าเอง เวสิบ่ยอมให้ไผมากลั่นแกล้งฟ้าอีกต่อไปแล้ว เวสัญญา
บักเว้